เรื่องเสียงจากคลองพระโขนง คลองพระโขนง ที่พวกเอ็งเห็นว่านิ่งเงียบ มันหาได้เงียบแท้ดอกลูกเอ้ย เพราะในสายน้ำนั้น ยังมีเสียงของผู้รอ รอจนแม้ความตาย ก็มิอาจพรากความคิดถึงไปได้ เล่ากันมาแต่ปู่ย่าตายาย ว่าทุกคืนเดือนเพ็ญจะมีเสียงสตรีผู้งามล้ำ ร้องเรียกชื่อสามีอยู่ริมน้ำ ชื่อของเขา มาก ครั้งนั้น แถบนี้ยังเป็นทุ่งนาโล่งกับบ้านไม้ใต้ถุนสูงริมคลอง ผัวเมียคู่หนึ่ง มากกับนาค รักกันเหลือหลาย นาคนั้นรูปงาม ใบหน้าอ่อนละมุน ดังพระจันทร์วันเพ็ญ ส่วนไอ้มาก เป็นชายขยัน ไม่เคยให้เมียต้องลำบาก แต่กรรมหรือเวรไม่รู้ วันหนึ่ง เสียงกลองเกณฑ์ดังสนั่นจากหัวทุ่ง มากต้องไปเป็นทหาร ทิ้งเมียท้องแก่ไว้เพียงลำพัง นาคยืนมองเรือที่พาผัวจากไปกลางหมอกขาว ลมพัดผ้าซิ่นไหว เหมือนจะร่ำลา แต่ไร้เสียงเอื้อนเอ่ย จนคืนหนึ่ง ฝนเทกระหน่ำจากฟากฟ้า ฟ้าผ่าลั่นจนคลองสว่างวาบราวกลางวัน นาคปวดท้องจะคลอด ไร้คนช่วย เสียงร้องไห้ทารก ปนเสียงลมครวญอยู่ใต้ถุนบ้าน ก่อนทุกอย่างจะเงียบงัน เหลือเพียงเสียงฝนซัดฝาไม้ดัง แจะ แจะ จนรุ่งเช้า ไม่มีลมหายใจใดเหลืออยู่ในเรือนนั้นอีก ว่ากันว่า นาคตายทั้งกลม และลูกน้อยก็อยู่ได้เพียงชั่วคืนเดียว หลายเดือนต่อมา มากกลับจากทัพ ร่างซูบผอม แต่ใจพองโต เมื่อเห็นบ้านไม้หลังเก่า มีแสงตะเกียงส่องลอดผ้าม่าน และเงาเมียรัก อุ้มลูกน้อยยืนยิ้มอยู่ตรงชานเรือน คืนนั้น มากนอนหลับทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะเด็กแผ่วเบาในอ้อมแขน กลิ่นดินชื้น ปนกลิ่นคาวเลือดบางๆ ลอยขึ้นมาแตะปลายจมูก แต่ชายหนุ่มก็หาได้เอะใจไม่ รุ่งเช้า เขาพาเมียไปตลาด แม่ค้าทำมะนาวตกกลิ้งไปใต้แผง นาคก้มจะหยิบ มือของหล่อน ยืดยาว ลอดไม้ไปคว้าของที่ตกอยู่ไกล เสียงรอบตลาดเงียบสนิท แม้สายลมยังหยุดพัด มากหันมองเมีย หัวใจเต้นแรงราวกับจะขาด แต่เมียเพียงยิ้ม เหมือนไม่มีสิ่งใดผิดแปลก คืนนั้น เขามองกระจกบานเก่าที่หัวเตียง แสงเทียนไหว สะท้อน เห็นเมียกำลังไกวเปล เห็นเหมือนเดิม อุ่นเหมือนเดิม จนเมื่อแสงเทียนวูบ เงาในกระจก กลับกลายเป็นร่างเน่าเปื่อย ผมยาวเปียกแนบแก้ม ดวงตาเบิกโพลง เลือดคล้ำซึมจากชายผ้า หยดลงพื้น ติ๋ง ติ๋ง มากถอยหลัง หัวใจหล่นไปอยู่ตะตุ่ม ในอกมีเพียงความกลัวที่หนาวเย็นกว่าน้ำในคลอง ชาวบ้านรู้กันดี แต่ไม่มีผู้ใดกล้าเอ่ย จนวันหนึ่ง พระชราจากวัดเก่าหัวคลอง เดินข้ามสะพานไม้ ถือสายสิญจน์และน้ำมนต์เย็นเยียบ เสียงพระสวดเบาๆ คล้ายบทปลอบวิญญาณ นาคเอ๋ย ปล่อยเสียเถิดลูก ทางของคนเป็น ไม่ใช่ทางของเอ็งแล้ว ลมพัดหื่อ เทียนไหววูบ เงาของหญิงสาวปรากฏอยู่ปลายระเบียง ผมดำยาวสยาย ปลิวไปตามลมราตรี แววตานั้นเศร้า ราวยังมิอาจตัดใจจากรัก นาคมิได้อาฆาต เพียงกลัว กลัวจะไม่มีใครรักอีกแล้ว เมื่อหยดน้ำมนต์กระทบพื้น ร่างนั้นก็พร่าเลือน ราวคำธูปของสายลม คืนนั้นบ้านไม้ทั้งหลังสงัด เสียงลมหายใจของมากดังก้องในอก มือเขากำสายสิญจน์แน่นจนเลือดซึม เอ่ยเสียงแผ่วเบา ข้าขอโทษ นาคเอ๋ย นับแต่นั้นไม่มีเสียงไกวเปลอีกต่อไป มีเพียงสายลมที่พาเสียงหนึ่งลอยผ่านคลอง บางคนว่าได้ยิน บางคนว่าไม่ แต่ข้าได้ยินทุกคืน ทุกวันนี้ ผู้คนยังมาจุดเทียนที่ศาลริมคลอง ขอพร ขอรัก ขอให้คนจากได้หวนคืน แต่รู้ไว้เถิด ความรักที่ไม่ยอมปล่อย มันไม่ใช่พร มันคือพันธนาการของดวงวิญญาณ คลองนี้ยังคงไหลไป ไม่มีวันหยุด และเสียงของนาคก็ยังลอยไปกับกระแสแห่งความคิดถึงนั้น จำไว้ลูกเอ๋ย รักกันให้รู้จักปล่อย อย่าผูกกันจนแม้ความตายก็มิอาจปลดได้ คืนนี้ลมแรงนัก หากเอ็งได้ยินใครเรียกชื่อ ก็อย่าได้หันกลับไปมองเลยนะ เพราะหากหัน เอ็งอาจไม่เห็นใคร แต่เงาในน้ำจะยิ้มตอบกลับมา
เป็นยังไงบ้างลูก สนุกไหม ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะ ได้ยินเสียงติ้ง ติ้ง ยายก็ไม่เหงาแล้ว <laughs>